สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับพี่น้อง <laughs> ล่าสุดทุกท่านครับ โอ้โหนะครับ ใหม่ชลวันออกมาโพสต์แล้วสิครับนะ ในคดีของพ่อรถไถนะครับ ที่ป้าออกมาบอกว่าทำไมไม่ฟ้องพ่อรถไถนะครับทำไมไม่แจ้งพ่อรถไถ ล่าสุดสิครับมาครับ ใหม่ชลวันนะครับ ได้มีการโพสต์สอนนะครับนะครับ ความจริงถูกปรากฏโป๊ะแตกนะครับสิครับนะ อีแม่นอกไส้ไม่เคยรู้เรื่องอะไรนี่ครับจระเข้ก็เล่นทุกวันตบทุกวันจนอีนี่เหวอไปแล้วครับทุกท่าน มาฟังความรู้ความจริงในของใหม่ชลวันได้มีการโพสต์นะครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับย้ำนะครับนิทานเนาะ มาฟังความรู้ที่ถูกต้องนะคะ คุณบาน รูปที่บานเอามาขึ้นปกคือรายงานประจำเกี่ยวกับคดีโรงพักกกบาน ในเรื่องคดีของแบะแบะแบะที่มีข้อพิพาทกัน ยานกล่าวหาว่าทำไมมีชื่อพ่อรถไถ ที่แป้งไปแจ้งฟาร์มแล้วฟ้องศาลในชื่อของดำเขียวแปลกไหม ทำไมแจ้งฟาร์มอีกคนแต่ไปฟ้องศาลแพ่งอีกคนแต่กลับชนะด้วย นะครับ ความรู้เบื้องต้นใบนี้คือใบประจำเกี่ยวกับคดี ที่ตำรวจทุกโรงพักต้องลงถ้ามีประชาชนเดือดร้อนไปปรึกษาในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นฟาร์มทางแพ่งหรืออาญาตำรวจต้องบริการให้คำแนะนำกับประชาชนก่อนในเบื้องต้น แล้วเรื่องทุกฝ่ายเรียกทุกฝ่าย มาสอบข้อเท็จก่อน พอเรียกมาสอบแล้วเบื้องต้นรับรู้ว่ามันไม่น่าเข้าองค์ประกอบความผิดในคดีอาญา แต่ไปเข้าข้อทางแพ่งตำรวจก็แนะนำให้ไกล่เกลี่ยกันก่อน แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้จริงก็บอกให้ทั้งสองฝ่ายไปใช้สิทธิ์ในศาลแพ่งเอาเอง และจะคัดรายงานประจำวันคดีให้ทั้งคู่ไปประกอบสำนวนในศาล เพราะตำรวจไม่มีอำนาจสอบสวนในคดีทางแพ่ง ตำรวจมีอำนาจแต่คดีอาญาเท่านั้นในเรื่องที่ประชาชนพิพาทกันเอง อันนี้บานหัดฉลาดไว้บ้างนะอย่างโง่ อย่างโง่ตะแบงอีกเลยมันอุบาทอายคนเขา โดนอีกแล้วครับ เละเทะโดนอีกแล้ว หนึ่ง รายงานประจำวันไม่ใช่คำฟ้องในคดีแพ่ง รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดี มีสถานะเป็นเพียงพยานหลักฐานเบื้องต้น เพื่อบันทึกเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น ไม่ใช่ตัวกำหนดว่าต้องฟ้องใครการฟ้องศาลแพ่ง โจทก์มีสิทธิ์ฟ้องใครก็ได้ที่โจทก์เชื่อว่าเป็นผู้ละเมิดหรือผิดสัญญาต่อตน มันโง่ไงครับมันไม่รู้เรื่องไง ก็ผมบอกได้ไงว่าเขาเคลียร์กันได้ระหว่างพ่อรถไถ กับไอ้แป้งเขาเคลียร์กันได้ไงเขาคุยกันไง นะเข้าใจปะ การพิจารณาของศาลศาลไม่ได้ยึดตามรายงานประจำวันเป็นหลักแต่จะดูจากคำฟ้อง และพยานหลักฐานที่นำสืบในศาลว่าใครคือคู่สัญญาที่แท้จริงหรือใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากทรัพย์นั้นๆ สอง หลักเรื่องตัวแทนและความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา เหตุที่ศาลตัดสินให้จำเลยอดีตภรรยารับผิด แม้ในใบแจ้งความจะระบุชื่ออดีตสามีเป็นคนมาขอนำแพะไป อาจเป็นเพราะ พยานหลักฐานในชั้นศาลคลิปโพสต์โซเชียลพฤติการพิสูจน์ได้ว่า คนซื้อที่แท้จริงคือจำเลย อดีตสามีอาจถูกมองว่าเป็นเพียงตัวแทนหรือผู้ช่วยในการขนย้ายเท่านั้น ทรัพย์สินไปอยู่ที่ใครในเมื่อแพะถูกนำไปไว้ที่คอกของจำเลย และจำเลยแสดงตัวเป็นเจ้าของในโซเชียลมีเดีย ศาลยอมเล็งเห็นศาลย่อมเล็งเห็นว่าจำเลยคือคู่สัญญา หรือผู้ที่ต้องรับผิดชอบชำระราคาทรัพย์นั้นโดยตรง หนี้รวมหากตอนเกิดเหตุยังเป็นสามีภรรยากัน และเป็นการการทำประโยชน์ในครอบครัว ทำฟาร์มร่วมกันกฎหมายอาจถือว่าเป็นหนี้ร่วมที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องรับผิดชอบได้ ได้ไหมบาน สาม พฤติการยอมรับหนี้ผ่านการนิ่งและฟ้องแย้งจุดที่ทำให้จำเลยเสียเปรียบที่สุดและทำให้ศาลรับฟ้อง มาต่อทุกท่านมาต่อครับ ศาลย่อมเล็งเห็นว่าจำเลยคู่สัญญาหรือผู้ต้องรับผิดชอบชำระค่าราคาทรัพย์นั้นโดยตรง หนี้รวมหากตอนเกิดเหตุยังเป็นสามีภรรยากันและเป็นการกระทำ เพื่อประโยชน์ในครอบครัวทำฟาร์มร่วมกันกฎหมายอาจถือว่าเป็นหนี้ร่วมที่รวมที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องรับผิดชอบได้ สาม พฤติการการยอมรับหนี้ผ่านการนิ่งและฟ้องแย้งจุดที่ทำให้จำเลยเสียเปรียบที่สุดและทำให้ศาลรับฟ้องคือการฟ้องแย้งมีจำเลยฟ้องแย้ง กลับมาว่าฝากเลี้ยงเท่ากับจำเลยยอมรับโดยปริยายว่าตนเองคือคือคู่กรณี ตรงกับโจทก์เป็นผู้รับฝาก สรุปขั้นตอนที่ต้องทำต่อ ในเมื่อศาลอุทธรณ์พิพากษาแล้วและประเด็นเรื่องฟ้องผิดคนหรือแจ้งความผิดคนน่าจะถูกยกขึ้นสู่ และศาลวินิจฉัยชั้นตรงไปแล้วในชั้นตกไปแล้วในชั้นอุทธรณ์การแจ้งความชื่อหนึ่งแต่ฟ้องอีกชื่อหนึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกในคดีแพ่งหากเราพิสูจน์ได้ว่าคนที่เราฟ้องคือลูกหนี้ที่แท้จริง และเนื้อหาเนื้อหาใจความที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินมา ย่อใจความสำคัญได้ดังนี้ คำพิพากษาที่บานยกมาสามารถวิเคราะห์หลักคิดและดุลพินิจของศาลอุทธรณ์ในการพินิจฉัย คดีนี้ได้สามส่วนดังนี้ หนึ่ง การชั่งน้ำหนักพยานบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแม่ ศาลใช้หลักความสมเหตุสมผลของพยานที่ปราศจากส่วนได้เสียในการพิจารณาคำเบิกความของ ยายคนหนึ่ง ความเป็นกลางเชิงสายเลือดศาลมองว่าพยานเป็นมารดาของทั้งสองฝ่ายทั้งโจทก์และจำเลย ตามหลักธรรมดาของโลกมารดาย่อมไม่มีเหตุผลที่จะเบิกความเข้าข้างลูกคนหนึ่งเพื่อทำลายอีกคนหนึ่งโดย ปราศจากความจริง ความใกล้ชิดต่อเหตุการณ์พยานเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ขณะเจรจาคำเบิกความที่ว่าโจทก์มีอาการภูมิแพ้จึงอยากขายและจำเลยชมว่าแพะสวยจึงตกลงซื้อ เป็นรายละเอียดที่ดูสมเหตุสมผลตามวินิจฉัยของพี่น้อง สอง หลักการรับฟังพยานแวดล้อมที่สอดคล้องตน สอดคล้องต้องกันศาลไม่ได้ฟังคำของแม่เพียงอย่างเดียว แต่ใช้หลักพยานหลักฐานที่สนับสนับสนุนซึ่งกันและกัน ความสอดคล้องกับพยานเอกสารคำเบิกความของแม่ไปตรงกับเอกสารหมายจอจุดๆใบประจำวันคดีที่ระบุเรื่องการตกลงซื้อขายแพะในราคา เจ็ดหมื่น บาท การนิ่งเฉยคือการยอมรับในบริบทนี้ศาลพิจารณาว่าในขณะมีการบันทึกประจำวันหรือพิจารณาคดี จำเลยไม่ได้โต้แย้งว่าตนไม่ได้เป็นคนซื้อแบะการที่จำเลยนิ่งเฉยไม่คัดค้านประเด็น การเป็นผู้ซื้อในเวลาที่ควรคัดค้านทำให้พยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์มีน้ำหนักน่าเชื่อถือได้ สาม การวินิจฉัยเจตนาที่แท้จริงของคู่สัญญาศาลใช้ดุลพินิจแยกแยะระหว่างการซื้อขายกับการฝากเลี้ยงจากพฤติการ เหตุผลในการทำสัญญาศาลเชื่อเหตุเหตุผลฝ่ายโจทก์ที่ว่าขายเพราะสุขภาพภูมิแพ้ มากกว่าการฝากเลี้ยงฝากเลี้ยงลอยๆการชำระหนี้ในอนาคตคำเบิกความที่ว่าจำเลยยังไม่มีเงินหากขายได้จะนำเงินมาให้เป็นลักษณะของสัญญาซื้อขายแบบเชื่อ ซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปใน หมู่ญาติไม่ใช่พฤติการของการฝากเลี้ยง สรุปหลักคิดของศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เลือกใช้หลักน้ำหนักพยานบอกเล่าจากบุคคลที่เป็นกลางที่สุดในครอบครัวก็คือแม่ ผสมผสานกับหลักฐานทางราชการใบประจำวันเพื่อหักล้างข้ออ้างฟ้องแย้งของจำเลยที่ฟังไม่ขึ้นเพราะจำเลยไม่สามารถพิสูจน์โต้แย้งพฤติการที่ตนเองทำไว้ได้ชัดเจนเท่าฝ่ายโจทก์ อ่านหนังสือใครก็อ่านออกแต่อ่านออกแล้วเข้าใจหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะบาน โอ้โห ถามดำกับโล้นดีฝ่านะตอนอุทธรณ์ได้อ่าน รายกลุ่มกันไหมทำไมถึงไม่ยื่นอุทธรณ์ ฝั่งตนเองจนผลคดีมันออกมาแพ้ยับเยินแบบนี้ แล้วมาโทษตำรวจโทษพยานโทษคนนั้นคนนี้แต่ไม่เคยมองดูตัวเองเลย หวานเจี๊ยบ จระเข้เล่นเขาแล้วครับ